ข้อแนะนำในการดูแลผิวช่วงโควิดค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีข่าวโควิดระบาดค่อนข้างจะเยอะมาก ในเมื่อเราจะต้องดูแลทั้งเรื่องของสุขภาพด้วย ป้องกันตนเองด้วย เรื่องผิวก็สำคัญเช่นกันค่ะ หลายคนถามว่าช่วงโควิดแบบนี้ใส่หน้ากากอนามัยติดตัวตลอดเวลา รวมไปถึงออกไปข้างนอกก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย แล้วเรื่องของผิวเราจะดูแลอย่างไรได้บ้าง ค่ะ วันนี้เรามีข้อแนะนำกันนะคะ กับข้อแรกค่ะ ให้ใส่ใจเรื่องของความสะอาด แน่นอนว่าในเรื่องของโควิดสุขภาพก็คือมือเรานะคะ เขาก็ให้ล้างมือให้บ่อย พกเจลแอลกอฮอล์ต่างๆ แต่เรื่องของผิวก็เช่นกัน ทีนี้เนี่ยมือที่เราหยิบจับนู่นนั่นนี่ ไม่ว่าจะกลอนประตูกดลิฟต์นะคะ หรือว่าเข้าห้องน้ำเราจะต้องใช้พวกฝักบัวก็จับพวกสายฉีดต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งออกไปข้างนอกนะคะ จับ ราวบันได พวกนี้บันไดเลื่อนก็มีโอกาสได้เช่นกัน อย่าไปขยี้ตา อย่าไปจับเรื่องของจมูกนะคะ หรือว่าปาก แน่นอนแล้วเรื่องของหน้าเราล่ะจะทำอย่างไร หน้าของเราการรักษาความสะอาดก็เช่นกัน เวลาคุณกลับมาบ้านปุ๊บ คุณก็พยายามต้องรีบเลย ล้างหน้าทำความสะอาด อาบน้ำให้เรียบร้อย ก็คือเป็นการรักษาความสะอาดในเบื้องต้น แต่ทีนี้เรื่องของผิวช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วยผิวแห้งด้วย การล้างหน้าบ่อยๆ มากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพผิว ทำให้ผิวแห้ง ก็ต้องใส่ใจว่าอาจจะเลือกนะคะ คุณต้องเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าชนิดโฟมหรือว่าสบู่ที่ไม่มีฟอง หรือว่าไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ก็คือตัวสาร SLS หรือ SLES พอไม่มีพวกนี้แล้วอาการระคายเคืองก็จะน้อยมากๆ หรือว่าอาการผิวแห้งก็จะน้อยลงค่ะ แล้วก็ใส่ สามารถจะหาส่วนผสมที่มีส่วนผสมที่เกี่ยวกับธรรมชาติ น้ำมันธรรมชาติ พวกนี้ก็เพิ่ม moisture ให้กับผิวได้ ข้อที่2นะคะ ดูแลสุขภาพมันก็จะส่งผลมาที่ผิวด้วย ก็คือให้เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ตรงนี้สำคัญค่ะ อาหารขยะหรือว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์ช่วงนี้ต้องดูแลนิดนึง พยายามเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ พวกอะไรบ้าง อย่างเช่นอาหารแปรรูปต่างๆ ไส้กรอก แฮม หรือว่าอาหารที่ใส่พวกโซเดียมเยอะๆ ของหวานเยอะๆ หรือว่าอาหารกระป๋องนะคะ พวกนี้ก็เลี่ยงได้เลี่ยง ทานเป็นผักผลไม้สด หรือว่าเป็นโปรตีนที่ช่วยบำรุงร่างกาย หรือผักผลไม้ที่มีวิตามินซี ตรงนี้สำคัญจะช่วยเพิ่มเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายทีนี้ผิวของเรามันก็จะได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยให้ผิวกระจ่างขึ้น และยังเสริมภูมิต้านทาน นั่นแสดงว่าเวลาที่เราเจอไวรัสมา มันก็จะช่วยในส่วนหนึ่งทำให้ร่างกายเราแข็งแรง ไม่ป่วยง่าย ไม่เป็นหวัดง่าย และผิวของเราก็จะดีด้วย ถ้าเกิดว่าเราเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้ส่งผลด้านสุขภาพด้วย แล้วก็ผิวด้วยค่ะ ข้อที่3นะคะ ก็คือให้เราใส่ใจว่า ในเมื่อว่าเราเนี่ยออกไปข้างนอกน้อยลง บางคนเนี่ยเริ่มละ ก็คือเก็บตัว บางพื้นที่ก็คือออกไปข้างนอกได้ยากขึ้น การดูแลผิวสามารถดูแลที่บ้านได้ง่ายๆ ต้องบอกเลยเราแค่ใส่ใจเรื่องของการทำความสะอาดผิว การบำรุงที่มีมอยเจอร์ เพราะว่าความชุ่มชื้นเนี่ยต้องเพียงพอ ช่วงนี้อากาศแห้งมาก อากาศเปลี่ยนเริ่มหนาวแล้ว ลมหนาวมา ถ้าผิวคุณแห้งมันก็จะตามมาด้วยฝ้ากระริ้วรอยต่างๆ และความแห้งของผิวเนี่ยปัญหาผิวมันจะเยอะมากๆนะคะ ทาครีมทาแป้งก็ไม่ติดหน้าพอทีนี้ปัญหามาคุณอาจจะออกไปหาซื้อยาหรือว่าไปพบแพทย์ก็ยากขึ้น เพราะเนื่องจากว่าไม่อยากจะไปเบียดเสียดไปแออัดอยู่ข้างนอก ก็ต้องพยายามดูแลผิวอย่าให้เกิดปัญหาช่วงนี้ ด้วยการทำความสะอาดผิวให้มากพอจะได้ไม่เป็นสิวอุดตัน แล้วก็เรื่องของการเพิ่มมอยเจอร์ดูแลผิว ถ้าเป็นฝ้าคุณก็หาส่วนประกอบส่วนสารสกัดที่ปลอดภัยไร้สาร แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้สารแรงอะไรอย่าเพิ่งใช้ เพราะว่ากัดลอกแล้ว ผิวแห้งด้วย หน้าหนาวมา มันแสบไปหมด มันจะทำให้ผิวของคุณยิ่งบางลงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYนะคะ สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาสามารถจะทักเข้ามาที่ LINE ได้ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ที่ YouTube ได้เช่นกันค่ะ สำหรับKETHYก็มีชุดดูแลฝ้าง่ายๆสั้นๆเลย 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนจากKETHYนะคะ แบบนี้ในชุดนี้ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ